ไปลุ้นดูก็ได้ว่ามันจะกิน
ก็คือแบบนี้นะครับเป็น
ออกกำลังกาย
หรือเปล่าแล้วก็
ตัวสีน้ำตาลคล้ายกับ
ยังไม่อยาก
วันละนิดจิตแจ่มใส
งูเห่า นะครับ คล้ายกับงูเห่า
นี่อัปเดตตอนเช้านี้นะครับ
ออกกำลังกายหนักไม่ได้ครับตอนนี้
กินสั่นติดต้นเนี่ย
ดูครับลักษณะหางของเขาเนี่ยจะอ้วนนะครับ
อาศัยยืดเส้นยืดสายเอาครับผม
รอยแผลที่มันต่อยเนี่ยมันดำเลยนะซึ่ง
นี่
<sighs> อยากคุมระดับน้ำตาล แต่ทำไมมันยากจัง
ถึงเวลาต้องใส่ใจ
นี่เลย Once Pro อาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และผู้ป่วยเป็นเบาหวาน เพราะทุกมื้อมีความหมาย ให้ทุกมื้อเป็นเรื่องง่าย ดื่มได้ทุกวัน ร่วมกับการทานอาหารอื่นที่ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ Once Pro มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ปลดปล่อยน้ำตาลอย่างช้าๆ มีโปรตีนคุณภาพดี 2 ชนิด เวย์โปรตีนไอโซเลตจากนมวัว และโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
มาใส่ใจกัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ด้วย Once Pro อยากรู้ว่าดียังไง คลิกเลย
ผมเห็นแวบๆนะครับ ตอนที่มันเลื้อยเข้าไปในโพรงไม้ ผมก็เลย จับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันเป็นงูอะไร สุดท้ายก็คืองูสิงนะ เป็นงูที่ไม่มีพิษ นะเป็นงูที่ปราดเปรียวมาก นี่นะครับ ตอนนี้มันเริ่มนิ่งแล้ว พอเราจับเล่นสักพักนะครับไม่ว่าจะเป็นงูชนิดไหน ถ้าเราจับมันเล่นสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะ ดุร้ายน้อยลงไปนะครับ นี่ โอเค เจ้าหนูกลับไปได้เลย นะครับ ผมจะปล่อยให้น้องกลับไปสู่ธรรมชาติ โอเค เราก็ ไปทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับ เพราะว่ากับข้าวเนี่ยยังหาไม่ได้เลย นะตกปลาเท่าไหร่ก็ไม่กิน เดี๋ยวผมจะต้อง ตกปลาต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากความหวังไว้กับน้องเป้กับน้องเต๋าที่อยู่ที่แคมป์ดูซิว่าเขาจะ หาผัก แล้วก็หาอาหารได้หรือเปล่าส่วนผมเนี่ยก็จะตกปลาไปแล้วก็อาจจะเอาเบ็ดปลาสะแงะนะครับ ที่ผมเตรียมมาเนี่ยดักปลาสะแงะไปด้วยนะครับ เผื่อว่าพรุ่งนี้เราจะได้มีกับข้าวกินกันนะครับ